ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะขนาดกลางที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Ford Ranger รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองรุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของ Ranger ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นยิ่งขึ้น ห้องโดยสารที่ทันสมัยและสมรรถนะที่น่าประทับใจมากกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Ford แบบโดดเด่นอยู่ตรงกลางพร้อมไฟหน้าเลดแบบ C-clamp ที่ดูล้ำสมัยได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เส้นสายตัวถังที่คมชัดและบึกบึนช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรง ดูพร้อมลุยทุกเส้นทางล้อแม็กมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วส่วนด้านท้ายรถก็ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้ายเลดและคำว่า R A N G E R ที่ถูกสลักเด่นชัดบนฝากระบะท้าย ไม่ว่าคุณจะขับใช้งานในเมืองหรือวิ่งลุยงานหนัก มันดูเท่และพร้อมเสมอ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกได้ทันทีถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน Ranger ใหม่มีการออกแบบคอนโซลหน้าให้ทันสมัยและใช้งานง่าย หน้าปัดแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการแสดงผลตามต้องการ ส่วนตรงกลางมีหน้าจอทัชสกรีนแนวตั้งขนาด สิบจุดหนึ่ง หรือ สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยใช้งานระบบ Sync สี่รุ่นล่าสุดที่รวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อย่างสมบูรณ์ เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับกับสรีระอย่างดี มีวัสดุให้เลือกทั้งผ้าแบบทนทาน หรือหนังระดับพรีเมียมในรุ่นสูงขึ้น พื้นที่เบาะหลังมีความกว้างขวางขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะและตามช่องต่างๆในประตูการตกแต่งโดยรวมเน้นความนุ่มนวลและทันสมัย มีไฟตกแต่งภายในแบบ ambient เพิ่มความรู้สึกหรูหราและน่าใช้งาน Ranger รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่รถใช้งานทั่วไป แต่เป็นรถที่คุณจะรู้สึกสบายและเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ด้านขุมพลังปี สองพันยี่สิบห้า Ford Ranger มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบโดยในรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด สองจุดสาม ลิตรแบบเทอร์โบ สี่ สูบ ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ ปอนด์ฟุต จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดให้สมรรถนะที่น่าประทับใจทั้งในด้านการเร่งแซงและการลากจูง แต่ถ้าคุณต้องการความแรงระดับสุด ทาง Ford ก็มี Ranger Raptor ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังถึง สี่ร้อยห้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าแรงเกินหน้าเกินตาคู่แข่งในคลาสเดียวกันแบบชัดเจน การควบคุมรถมีการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับทั้งถนนเรียบและการลุยเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือก ระบบบล็อกเฟืองท้ายยาง All Terrain และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ซึ่งทำให้การขับขี่แบบออฟโรดเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาก ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมระบบตรวจจับรถพ่วง และระบบช่วยเตือนเมื่อถอยหลังที่ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาจำหน่าย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยได้แก่ XL XLT Lariat และ Raptor รุ่นพื้นฐาน XL เริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท รุ่น XLT อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท ส่วนรุ่น Lariat ที่มีอุปกรณ์ครบครันจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท และรุ่นท็อปอย่าง Raptor ที่จัดเต็มด้านสมรรถนะจะมีราคาประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่า โดยรวมแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและชีวิตประจำวัน มันดูดุดันขึ้นขับสนุกขึ้น และน่าใช้งานมากกว่าที่เคยไม่ว่าคุณจะเป็นสายทำงานหนักหรือสายท่องเที่ยว ตัวนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ถ้าคุณชอบรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะอัปเดตกันตลอดและถ้าคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ